สนุกสนานปีนป่ายกรงใหม่กันค่ะ พอดีจริงๆก็เป็นกรงเก่าค่ะ แต่แม่กิ่งสลับสับเปลี่ยนให้ จากกรงอันนี้อยู่ข้างหลัง แม่กิ่งย้ายเข้ามาในบ้าน แล้วเดี๋ยวสลับกับกรงนี้ค่ะ แล้วกรงนี้เอาไปไว้ข้างหลัง ดูเล่นหยอกกันใหญ่เลยเด็กๆ แม่จะเอามาไว้ให้พวกหนูเวลาพวกหนู ดื้อซนนะลูก จะได้อยู่รวมกันได้ เอามาไว้ให้เขาเล่นค่ะ เพราะว่ามันจะมี3ชั้น 3ชั้นเด็กๆก็จะปีนป่ายกันได้ เข้ามาเล่นในนี้ได้ ก็จะได้เป็นของเล่นให้กับพวกเขาได้ปีนป่ายอีกอันนึง แม่กิ่งก็เลยเอากรงนี้เข้ามาไว้ข้างใน หยอกกันลูก ทองจันทร์นี่ แยบคนโน้นทีแยบคนนี้ทีลูก เช้านี้ทองจันทร์ซ่านะลูก เมื่อคืนแม่กิ่งเอาพี่ทองก้อนเข้ามาในบ้านค่ะ ให้อยู่กับ กลุ่มข้างในมั่ง จะได้คุ้นเคยกัน พี่ทองก้อนเขาไปได้ทั่วค่ะ ลูกนะ เอ๊ะสองคนนี้แยบแยบอะไรกันลูก แยบกันเบาๆ เก่งนะเราอ่ะสาวน้อยเนี่ย สาวน้อยของแม่เนี่ยเก่งจังเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะ จัดระเบียบใหม่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ของเดิม ของชิ้นเดิมแต่เราจะเปลี่ยนมุมมันไปเรื่อยๆ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ ซ้ำจำเจค่ะ นะลูกนะ วันนี้คึกคักคึกคัก กับแม่ย้ายกรงใหม่มาให้ ท่าทางจะชอบกันอยู่ค่ะ ท่าทางจะชอบ มาปีนมา สำรวจกันใหญ่เลยเด็กๆนะลูกนะ ทองหยดแล้วลูก วาย ยังไม่ตื่นดีอีก ฮะ ทองเพิ่มอย่าแกล้งเด็กน้อยลูก ทองเพิ่มชอบแกล้งเนี่ยเราอะ ขอสำรวจมั่ง ขอทองเพิ่มสำรวจบ้างนะแม่นะ พี่ทองแท้ของเรานำทีมเลยค่ะวันนี้ พี่ทองแท้นำทีมสำรวจ ทองหยอดอยากเห็นมั่ง มันอะไรแม่ เห็นน้องๆมาลุมกันใหญ่เลย ผมอยากลองมั่ง นะลูกนะ เนี่ยค่ะ หนุ่มน้อยที่มีโลกส่วนตัวสูงสำหรับทองหยอด ทองเต็มไปลองปีนด้วยไหมลูก ทองเต็มไปลองปีนด้วยไหม เนี่ยค่ะเด็กๆของเรา ในเช้าวันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นได้กรงใหม่ใช่ไหมลูก เล่นหางพี่ทองก้อนเลยอยากหางยาวดีนัก พี่ทองก้อนอยากหางยาวดีนักขอเล่นซะหน่อย ทองมั่นค่ะ ทองมั่นเล่นหางพี่ทองก้อน <laughs> หางพี่ทองก้อนยาวมากเลยใช่ไหมลูก หางพี่ทองก้อนยาวมากเลย แย่น้องเบาๆลูก แย่พี่เขาจะจับขาพี่ทองแท้ไว้ พี่ทองแท้ไม่ต้องขึ้น เดี๋ยวหนูขึ้นไปนอน พี่ทองแท้ยึดของที่นอนแล้วค่ะ ส่วนเขาลงมานอนแย่ พี่ๆอยู่ข้างล่าง แย่กับใครลูก อ๋อ แย่กับทองเติม ทองเติมมาแย่พี่ทองหยดเหรอลูก หืม หืม อ๋อ ทองเติมมาแย่พี่ทองหยด เด็กน้อยสองคนแยบแยบกัน แยบกันเล่นกันเบาๆนะลูก พอดีมันจะมีรูค่ะ เขาก็เลยแย่กันตรงช่องรู